กุ้งแม่น้ำโลละ350 บาทจริงเหรอครับ
แค่ตัวเดียวเนี่ยก็ปาไปแล้วค่ะ3 ขีด
หรือไม่ตั้งใจเนี่ยยังไงก็โกง
แถมไม่พอจะทำร้ายร่างกายฉันอีกนะคะ มาจ้าเลขเข้ามาเลยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ใหญ่ไข่แน่นๆเลยนะจ๊ะเลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาโลละ350 บาทเองนะจ๊ะ
แม่ค้าครับ กุ้งแม่น้ำโลละ350 บาทจริงเหรอครับ
จริงสิจ๊ะนี่พ่อหนุ่มสนใจซื้อสักโล2 โลไหมล่ะจ๊ะ
ครับงั้นผมเอาโลนึงแล้วกันครับ
ได้เลยจ้า1 โลเนาะเดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงแล้วก็ชั่งกิโลให้นะจ๊ะ1 โล ดูสิเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ดูสิ อีกสักตัวหนึ่ง1 โลพอดีเป๊ะ อ่ะ4 ตัว1 โลพอดีเลยจ้ะ ทั้งหมด350 บาทจ้ะพ่อหนุ่ม
<laughs> แม่ค้า1 กิโลได้กุ้งแค่4 ตัวเองเหรอครับ ปกติแล้วเนี่ยกุ้งไซส์นี้น่าจะได้ประมาณ 8-9 ตัวเลยนี่ครับ
โอ้ยคุณลูกค้าคะนี่มันกุ้งแม่น้ำนะคะไม่ใช่กุ้งฝอยคุณก็ดูกุ้งแต่ละตัวสิเนื้อแน่นๆทั้งนั้นเลยอะแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ปาไปแล้วค่ะ3 ขีด
เป็นไปไม่ได้ครับ ถึงไข่กุ้งจะเยอะขนาดไหนแต่ ผมดูแล้วไม่น่าจะถึง1 กิโลนะครับ งานแม่ค้าช่วยชั่งให้ผมดูอีกรอบได้ไหมครับ
เดี๋ยวชั่งให้อีกทีก็ได้ ดูแล้วกันนะว่าถึงหรือเปล่าอ่ะเนี่ย
เออว่ะ1 กิโลเป๊ะๆเลยฮะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วไงว่า1 กิโลเป๊ะเป๊ะไม่มีขาดไม่มีเกินและฉันเนี่ยก็ไม่ได้โกงคุณด้วยค่ะ เอาไป แล้วก็จ่ายเงินมาด้วย350 บาท
นี่ครับ
รอเงินทอนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะเงินทอน
แม่ค้าครับเงินทอนของผมอีก50 บาทละครับเมื่อกี้ผมจ่ายแบงค์500ไปนะ
โอ้ยคือว่าฉันยังไม่มีแบงค์ย่อยก็เลยไม่มีเงินทอนอ่ะ งั้น อ่ะ เอาน้ำจิ้มไปแทนละกันฉันก็ขาย50 บาท
เฮ้ยแม่ค้าอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมต้องการเงินทอนของผม
ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันไม่มีเงินทอนอ่ะจะให้ฉันทำยังไงล่ะเรื่องมากจริงๆเลยเอาไปเถอะนะราคาเท่ากันนั่นแหละไปไปจะไปไหนก็ไป
รีบไปละน่ารำคาญจริงเลย
โหเป็นแม่ค้าภาษาอะไรวะ เงินทอนให้ลูกค้ายังไม่มีให้เลยแถมไม่พอยัดเยียดอะไรไม่รู้ให้อีก นิสัยเสียจริง
พูดแบบนี้อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหมเงินแค่50 บาทจะไม่ไหวแล้วนักหนาแล้วอีกอย่างนะคุณซื้อกุ้งเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ต้องแวะซื้อน้ำจิ้มอยู่แล้วจะเรื่องมากทำไม งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน จะเอา น้ำหรือว่าน้ำจิ้มเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งฉันขาย50 บาทเหมือนกัน
โหน้ำเปล่าขวดแค่นี้50 บาทเลยเหรอ งั้นเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับ รู้งี้ไม่มาซื้อก็ดี แม่ค้าปากไวไม่พอมือยังไวอีก
น้อยเงินแค่50 บาทนะไม่ใช่500โวยวายนั่นแหละน่ารำคาญจริงๆคราวหลังฉันเจอแกอีกนะ
อารมณ์เสียจริงเลยวันเนี้ย
ตัวไหน แบบนี้แหละเข้าไปอีกจะได้เนียนๆแบบนี้สิ กุ้งก้อนหิน
แม่ค้าคะฉันเอากุ้งแม่น้ำ3 โลค่ะ
โอ้ย3 กิโลได้เลยค่ะคุณลูกค้า3 กิโลเนาะ
ตัวใหญ่มาก
ไหนลองชั่งดูซิถึงหรือยัง3 กิโล ยังไม่ถึง อีกตัวหนึ่งละกันเนาะ อ่ะโอเค3 กิโลเป๊ะเลยจ้ะคุณลูกค้าได้แล้วนะจ๊ะ
เท่าไหร่นะคะ
ของคุณลูกค้า3 กิโลเป็น 1,050 บาทค่ะแต่ฉันเนี่ยลดให้พิเศษเลยนะแค่1,000 เดียวพอ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ 1,000
ขอบคุณนะคะ
3 โลทำไมได้กุ้งน้อยจังอะ น้อยไปนะเนี่ย
กว่าพวกแกจะรู้ตัวกุ้งก็คงสุกไปแล้วล่ะจ้า
เฮ้ยมีความสุขจริง
น้อย ยังไม่ค้าหัวหมอกล้าดียังไงถึงมาหลอกฉันฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
นี่ยังไม่คะคิดว่าฉันโง่หรือไงจึงมาหลอกกันแบบเนี้ย
โอ๊ยทำไมรู้ตัวเร็วจังเลยวะเอาไงดีอะทีเนี้ย รีบหนีดีกว่าไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยจะหนีไปไหนอะหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่ฉันบอกให้แกหยุดไง
ยังไม่ค้าขี้โกงอย่าคิดนะว่าจะหนีฉันได้อะ
เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อ
โถ่เว้ย คลาดสายตากับมันจนได้ หายไปไหนวะเนี่ยอย่างนี้เจอนะจะสั่งสอนให้น่วมเลย
ยังไม่ขาเจ้าเล่ห์เอ้ยหนีไปจนได้ อีฉันเจออีกนะเว้ย
เอ๊ะคุณครับ ผมว่าจะไปแจ้งความนะครับคุณจะไปด้วยไหม
ไปสิคะยังไงซะวันเนี้ยฉันก็ต้องลากคอแม่ค้าคนนั้นเข้าคุกให้ได้เลย
ครับ
ไป ไหนวะ คุณคะคุณ สองคนนั้นเข้าไปแล้วค่ะคุณออกมาได้แล้วค่ะคุณคะ
โอ้ย โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยดูต้นทางให้ฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ คุณจะไม่บอกฉันหน่อยเหรอคะ ว่าสองคนนั้นอ่ะเขาไล่คุณมาทำไม
คือฉันไม่สะดวกที่จะบอกค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ฉันให้โอกาสคุณครั้งสุดท้าย ถ้าคุณไม่บอกฉันแล้วก็ รับรองคุณต้องเสียใจแน่ๆ
เสียใจอะไรคะฉันไม่มีทางเสียใจหรอกค่ะคุณอย่ามาเซาซีฉันได้ไหมมันน่ารำคาญโอ้จะใส่ร้ายคนอื่นสิโอ้โหกระจก โอ้ย
แกคิดเหรอว่าแกเนี่ยจะหลอกฉันซ้ำสองซ้ำสามได้อะฝันไม่เถอะฉันไม่ได้โง่
คราวนี้แหละ คุณได้ไปกินข้าวแดงในคุกแน่คนอะไรทำผิดไม่สำนึกไม่พอยังมีหน้าจะหลอกคนอื่นต่ออีก
โอ้คุณคะช่วยฉันด้วยนะคะเนี่ยพวกมันสองคนกำลังด่าฉันอยู่ค่ะแถมไม่พอจะทำร้ายร่างกายฉันอีกนะคะที่ฉันไม่บอกคุณเนี่ยเพราะกลัวคุณจะเป็นอันตรายไปด้วยค่ะเชื่อฉันนะคะ
หยุดตีหน้าเศร้าและเล่าความเท็จสักที ทุกคนคะเดี๋ยวฉันจะแฉพฤติกรรมแม่ค้าคนนี้ให้ทุกคนฟังเอง กุ้งแค่เนี้ย จะถึง3 โลจริงเหรอ กุ้งก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะ ไหนดูสิ เฮ้ย อะไรแข็งๆอ่ะ ไหนดูสิ เฮ้ย ก้อนหินยัดในกุ้งเหรอ เฮ้ยดูสิ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี เฮ้ย มีทุกตัวเลยเหรอ เห็นไหมคะ
โอ้ยโคตรเซ็งเลยเว้ย ซื้อกุ้ง1 กิโลได้แค่4 ตัว แถมได้เงินทอนเป็นน้ำจิ้มอีกอ่ะ ดูงี้ไม่ซื้อแต่แรกก็ดี
คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ ว่าแต่คุณเนี่ยไปซื้อกุ้งจากร้านไหนมาคะ
ก็ซื้อจากแม่ค้าตัวเล็กๆอยู่ตรงหน้าตลาดอะครับ
เหรอคะไหนขอดูสิคะ
เฮ้ย ไอ้คนถ้าคุณอยากกินก็ซื้อเองสิแย่งผมทำไมอ่ะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย จริงด้วย ในกุ้งเนี่ยมีก้อนหินจริงด้วยคุณคะกุ้งที่คุณซื้อมาเนี่ยมีก้อนหินเหมือนกุ้งที่ฉันซื้อมาเหมือนกันเลยค่ะ
จริงเหรอครับไหนผมขอดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
เฮ้ย มีก้อนหินจริงด้วยอ่ะ ถึงว่าล่ะซื้อกุ้ง1 กิโลในกุ้งแค่4 ตัวเองอ่ะ โอ้ยยังแม่ค้าหัวหมอบังอาจมาหลอกฉันได้เจ็บใจชะมัดเลย เฮ้ยเจอฉันแน่
ยายบี้ค้าแกคิดเหรอว่าแกจะหลอกฉันฝ่ายเดียวได้อะแม่ค้าเล่ห์เหลี่ยมแบบแก มันต้องเจอฉัน ยายแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไหนเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุณตำรวจคะจับแม่ค้าคนนี้เข้าคุกเลยค่ะเพราะคนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
ตำรวจงั้นเหรอ นี่คุณเป็นตำรวจจริงๆเหรอคะ
ใช่ ฉันเป็นตำรวจ
คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยนะคะคือพวกเขาสองคนเนี่ยพยายามใส่ร้ายฉันค่ะและต้องการที่จะทำร้ายร่างกายฉันนะคะช่วยฉันด้วยนะคะฉันกลัว
ยังไม่หยุดแทงเหรอฮะ
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับ
เห็นไหมคะว่ามันสองคนจะทำร้ายร่างกายฉันอะถ้าคุณตำรวจไม่ช่วยฉันเนี่ยฉันอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆเลยค่ะช่วยฉันด้วยนะคะนะคะช่วยฉันด้วยนะฉันกลัว
หยุดเถอะค่ะคุณเห็นตำรวจเป็นอะไรเหรอคะคุณถึงได้กล้าโกหกแบบนี้ฉันรู้ความจริงหมดแล้วค่ะกับสิ่งที่คุณทำลงไปอ่ะ
เอาไงดีวะขืนฉันยังแพ้ตัวแล้วก็ฉันต้องโดนจับแน่ๆเลยอะ
เลิกนิสัยแบบนี้เถอะค่ะ ที่ไม่รู้จักหลาบจำนะคะรอบที่แล้วคุณก็โดนข้อหาขายขนมกินทิชชู่รอบนี้คุณยังกล้าเอาก้อนหินมันจะใส่กุ้งอีกเหรอคะ
คุณตำรวจคะที่ฉันทำแบบนั้นเนี่ยก็เพื่อปากท้องของตัวเองนะคะฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ฉันสาบานเลยนะคะว่าต่อไปฉันจะไม่โกงใครแบบนี้อีกแล้วค่ะ
อย่าไปเชื่อมันค่ะคุณตำรวจคนโกงเนี่ยยังไงซะมันก็โกงอยู่วันยังคะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยยังไงก็โกง และฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าแม่ค้าเจ้าเล่ห์แบบแกเนี่ยจะสำนึกได้อะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็สำนึกแล้วนี่คะฉันสัญญาเลยนะคะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกที่ฉันทำไปเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้การเงินของฉันมีปัญหามากๆเลยค่ะพวกคุณสามคนก็ลองคิดดูสิคะถ้าจับฉันเข้าคุกแล้วน้องชายที่พิการของฉันล่ะจะอยู่ยังไงหัดเห็นใจกันบ้างสิคะ
น้องชายที่พิการของคุณงั้นเหรอ คุณครับเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วคุณจะโกหกอีกเหรอครับ คุณคิดว่าไม่มีใครรู้จักคุณงั้นเหรอครับว่าคุณนิสัยเป็นยังไงอะ ขนาดผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ผมยังรู้เลย
คุณคะหมายความว่าไงคะรู้เลยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้มีน้องชายครับเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาโกงคนอื่นไปทั่วแถมไม่พอยังมีหนี้ท่วมหัวอีก ที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาติดการพนันครับ
ใช่ค่ะ เรากำลังออกหมายจับตัวผู้หญิงคนนี้อยู่
ฉันขอโทษนะคะฉันสำนึกผิดจริงๆแล้วว่าฉันก็เคยบอกแล้วนี่คะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะที่ฉันจะทำนะคะเชื่อฉันนะคะฉันสัญญาค่ะว่าต่อไปเนี่ยฉันจะไม่โกงใครและหลอกใครอีกค่ะนะคะเชื่อฉันนะคะ
คุณสำนึกตอนเนี้ยก็สายไปแล้วล่ะครับ คุณโกหกคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแถมไม่พอไม่สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปอีก คนแบบคุณเนี่ยถ้าไม่สั่งสอนให้หลาบจำไม่มีทางรู้หรอก คุณตำรวจครับพาเขาไปเลยครับ
อยู่ปากไปเลยนะที่พูดอะไรของแกเนี่ยฮะ
น้อยตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแม่ค้าเห็นแก่ตัวอย่างเดียวแต่ที่ไหนได้เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันชั่วจริงเลยนะ คุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะอย่าให้โอกาสคนแบบนี้เพราะอยู่ไปเนี่ยก็เป็นภัยสังคมเปล่าๆอ๋อ ขังลืมได้เนี่ยยิ่งดีค่ะ เออ ไปค่ะ
คุณตำรวจคะปล่อยฉันนะฉันไม่ไปฉันไม่ผิดโอ๊ย
ไปค่ะไว้ก่อน
โอ้ยคุณ
500 บาทเลยเหรอคะคุณ
ก็ไปขายที่อื่นนะคะรีบจ่ายค่าเช่าที่มา
หรือพวกคุณโกหกมันลากเขาพวกคุณเข้าคุกอย่างนี้แหละ เลือกตามสบายเลยนะคะ
คุณคะอย่าหาว่าฉันโม้เลยนะคะแถวนี้เนี่ยมีแต่คนรู้จักฉันค่ะเอที่คุณไม่รู้จักฉันเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะฉันเพิ่งย้ายมาอยู่แล้วก็เพิ่งขายผักที่นี่ได้แค่2-3 วันเองค่ะ
ฉันว่าละว่าทำไมไม่คุ้นหน้าที่แท้ก็เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นี่เองว่าแต่คุณรู้ไหมล่ะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาเก็บค่าเช่าที่ด้วยนะ
ฮะ เก็บค่าเช่าด้วยเหรอคะ ไหนคนแถวนี้เขาบอกว่าเป็นที่สาธารณะไม่ใช่เหรอคะ
คุณคะจะเป็นที่สาธารณะได้ยังไงล่ะที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ของพี่ชายฉันค่ะแกซื้อไว้เมื่อ10 ปีก่อนแล้วและพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของที่นี่เนี่ยก็คิดว่าเป็นที่สาธารณะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ
อ้าวเหรอคะ งั้นเป็นที่ของพี่ชายคุณ งั้นฉันก็ต้องจ่ายค่าที่สิคะ ฉันขอเบอร์ติดต่อพี่ชายคุณได้ไหมคะฉันจะได้โทรไปถามเขาว่าค่าที่เนี่ยจ่ายเท่าไหร่แล้วยังไงบ้างนะคะ
โอ้ยคุณจะโทรให้เสียเวลาทำไมล่ะคะ น้องสาวก็ยืนอยู่ที่นี่คุณอยากรู้อะไรก็ถามเลยค่ะถามฉันมาเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะตอบให้ทุกอย่างเลยค่ะไม่ต้องโทรให้เสียเวลา
ก็จริงค่ะก็จริง ว่าแต่ค่าเช่าเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่คะจ่ายเป็นรายวันรายเดือนหรือว่ารายปีคะ
ปกติก็เก็บเป็นรายวันนะคะเพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าบางคนเนี่ยไม่อยากมาขายของที่นี่ทุกวันถ้าเก็บเป็นเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกก็เลยเก็บเป็นรายวันวันละ500 บาทอะค่ะ
ฮะ500 บาทเลยเหรอคะคุณโอ้โหแพงขนาดนั้นฉันสู้ไม่ไหวหรอกค่ะ
ถ้าสู้ราคาไม่ไหวเนี่ยก็ไปขายที่อื่นนะคะสำหรับฉันเนี่ยราคานี่ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะถ้าเทียบกับที่อื่นน่ะคุณก็คิดดูสิตลาดนัดวันเสาร์ตรงโน้นเนี่ยเขาเก็บวันละ700ส่วนตลาดนัดที่ตรงนั้นเนี่ยเก็บวันละ800คุณก็คิดดูแล้วกันนะที่นี่เนี่ยถูกสุดละค่ะ
ที่คุณพูดมามันก็จริงแหละค่ะ
ใช่ค่ะถูกแล้วไงคะสรุปจะเช่าหรือไม่เช่า
อ๋อเช่าค่ะเช่าค่ะ นี่ค่ะเงิน500 บาทค่าเช่าของวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะอ๋อแล้วคุณไม่ต้องห่วงนะว่าคุณเนี่ยจะได้จ่ายแค่คนเดียวพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของตรงนี้เนี่ยเขาก็จ่ายเหมือนกันทุกคนค่ะคุณสบายใจได้เลย
คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้ามีแชทกลุ่มหรือว่าแชทไลน์ของตลาดเนี่ยรบกวนคุณบอกฉันด้วยนะคะหรือว่าถ้ามีข่าวสารอะไรรบกวนคุณแจ้งด้วยค่ะพอดีว่าฉันไม่มีเบอร์ติดต่อของพี่ชายคุณเลยค่ะ
อ๋อได้สิคะถ้ามีข่าวสารอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันมาอัปเดตให้คุณฟังนะคะงั้นฉันขอตัวก่อน นี่ก็เลยเวลาพักเที่ยงมามากพอละ ไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ
ขายดิบขายดีเนาะ
ค่ะ โอ้ วันละ500เลยเหรอ เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ
ค่ะ
รีบจ่ายค่าเช่าที่มา อย่ามัวแต่โอเอเสียเวลา
คุณคะคือวันนี้ฉันยังไม่มีอะค่ะ ค่อยมาเก็บพรุ่งนี้ได้ไหมคะวันนี้ฉันยังขายของไม่ได้ไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายได้หรือว่าขายไม่ได้เนี่ย ยังไงซะคุณก็ต้องเอาเงินให้พวกเราสองคนอยู่ดี ถ้าคุณไม่ยอมเอาเงินให้พวกเราแล้วก็ อย่าหาว่าพวกเราเนี่ยใจร้ายกับคุณนะครับ
พวกคุณคะคือฉันไม่มีจริงๆค่ะช่วงเนี้ยขายของไม่ได้เลยแถมไม่พอต้องดูแลพ่อแม่ที่ป่วยหนักอีก คุณคะพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บได้ไหมคะฉันสัญญาเลยค่ะว่าฉันเนี่ยจะหาเงินมาให้พวกคุณครบทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ
คุณคะ เห็นใจเขาเถอะนะคะ ผู้หญิงคนนี้ดูน่าสงสารมากๆเลยค่ะ เขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวยังต้องแบกภาระทุกอย่างอีก ฉันว่าคุณผ่อนผันให้เขาสักวันสองวันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ นึกถึงใจเขาใจเราบ้างสิคะคุณ
ถ้างั้นคุณก็นึกถึงใจผมหน่อยสิครับ ที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะว่าผมทำตามหน้าที่นะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะโกงแม่ค้าคนนี้เลย อ่ะคุณลองคิดตามนะครับ สมมุติว่าวันนี้ผมไม่ได้เก็บเงินค่าเช่าที่จากเขาพวกเราสองคนเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้อ่ะใช่ไหมดา
ใช่ค่ะ ฉันก็เห็นใจคุณหรอกนะ แต่ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าฉันต้องทำตามหน้าที่
คุณบอกว่าพี่ชายของคุณเป็นเจ้าของที่ไม่ใช่เหรอคะงั้นฉันรบกวนคุณเนี่ยไปบอกพี่ชายคุณหน่อยนะคะ
คุณคะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเนี่ยต้องทำตามหน้าที่จริงๆ และไม่มีข้ออ้างเข้ามาแทรกได้หรอกนะคะ ช่วยเข้าใจฉันด้วยค่ะ
งั้นฉันจ่ายก็ได้ค่ะ แต่ว่าฉันมีเงินแค่นี้จริงๆนะคะ คุณเอาเหรียญพวกนี้ไปก่อนนะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ปล่อยเงินพวกนั้นซะถ้าคุณไม่อยากโดนข้อหาไปมากกว่านี้
ข้อหาอะไรกันคะ นี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ข้อหาหลอกลวงผู้อื่นโดยเจตนาไงล่ะอย่าคิดนะคะว่าฉันไม่รู้ว่าพวกคุณสองคนน่ะเป็นใครมาจากไหน
โอ้ยคุณ ฉันก็เป็นเจ้าหน้าที่มาเก็บค่าเช่าตามที่ได้รับมอบหมายไงคะจะให้ฉันเป็นใครอีกล่ะคุณบ้าปะเนี่ย
ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะนะคะไม่มีการเรียกเก็บบิลใดๆทั้งสิ้นและฉันรู้นะคะว่าพวกคุณสองคนน่ะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ด้วย
คุณครับ คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย พวกเราสองคนเป็นเจ้าหน้าที่เก็บค่าเช่าที่จริงๆนะครับ
งั้นก็พิสูจน์สิ เอาบัตรพนักงานมาให้ฉัน ว่าพวกคุณอะอยู่ตำแหน่งอะไร ทำงานที่ไหน แล้วเจ้าของบริษัทอะเป็นใคร ไม่ใช่ว่ามาอ้างว่าตัวเองอะเป็นเจ้าหน้าที่มาเก็บเงินเขาโดยที่ไม่มีบิลสักใบเนี่ยนะ
คุณครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้บินอะไรพวกนั้นแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เขารณรงค์ ลดโลกร้อนไงคุณ
ใช่ค่ะคุณสมัยนี้เนี่ยมันพัฒนาไปถึงไหนละเขาไม่ใช้อะไรแบบนั้นหรอกนะคะเพราะมันล้าหลังค่ะ
มันล้าหลังหรือพวกคุณโกหกกันแน่
งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณหลอกเก็บเงินฉันมาตลอดทั้งที่ที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะงั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะพวกเขาสองคนอะหลอกคุณ ตอนแรกนะคะฉันก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะแต่วันนั้นอะฉันบังเอิญไปเห็นสองคนนี้เขาแอบขโมยผักของคุณเลยรู้ว่าเขาโกหก และฉันมีหลักฐานด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ
พวกเขาสองคนพี่น้องอ่ะเป็น18มงกุฎค่ะ เขาจะเข้าหาคนที่หัวอ่อนใจดี และวิธีการของเขานะคะเขาจะชวนคุยเยอะๆเพื่อที่จะหลอกเอาเงินเขา
คุณครับ เรื่องทั้งหมดไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณฟังพวกเราสองคนพูดก่อนนะที่เราสองคนทำแบบนั้นไปเนี่ยเพราะว่าพวกเราสองคนแค่อยากหาเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับใช่ไหมนะ
ใช่แล้วค่ะ เราไม่มีวิธีไหนแล้วค่ะเพราะวิธีนี้เป็นวิธีที่หาเงินได้ง่ายที่สุดพวกเราสองคนก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะช่วยเข้าใจหน่อยนะคะ
ฉันไม่เชื่อพวกคุณหรอกค่ะที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณยังกล้าหลอกฉันเลยอย่าคิดนะคะว่าฉันจะโง่เชื่อพวกคุณอีกอ่ะฉันจะโทรเรียกตำรวจมาลากคอพวกคุณเข้าคุกเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้คุณคะคุณทำแบบนั้นไม่ได้นะคะถ้าคุณจับฉันกับพี่ชายเข้าคุกแล้วใครจะดูแลพ่อที่ป่วยหนักล่ะคะฉันไหว้แล้วค่ะอย่าทำแบบนั้นนะคะปล่อยพวกเราไปเถอะพวกเราสัญญาค่ะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะฉันไหว้แล้วค่ะ
ใช่ครับ เราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วขอแค่อย่างเดียวนะครับอย่าโทรแจ้งตำรวจเลยนะครับนะครับคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
เถอะค่ะต่อให้พวกคุณสองคนอ่ะชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ สิ่งที่เขาพูดอ่ะไม่ใช่ความจริงนะคะเขาไม่มีพ่อแม่ด้วยซ้ำ ไปให้ปากคำที่โรงพักเถอะค่ะ
ไปให้ปากคำที่โรงพักงั้นแปลว่าคุณเป็นตำรวจเหรอคะ
ใช่
เอาตัวไปโรงพักเลยไหมครับผู้กอง
จับไปเลยค่ะ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ผมไม่ไปไม่เอา
สมควรแล้วล่ะที่โดนแบบเนี้ย คนโกงต้องเข้าคุก